Bangkok Green Market ตลาดสุขใจ ถนนคนเดินเขตทุ่งครุ สวัสดีค่ะ ข่าวดีจากสำนักพัฒนาสังคม ได้จัดตลาด Bangkok Green Market หรือตลาดสุขใจ ถนนคนเดินเขตทุ่งครุ ณ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร อาทรสังขวัฒนะ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรกรุงเทพมหานคร ผู้ค้าผู้ประกอบการสินค้า Bangkok Brand โอท็อปอาหารอร่อย ของดีกรุงเทพมหานคร มีช่องทางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ ให้ประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรงสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมจำหน่ายณตลาดสุขใจ ประกอบไปด้วย ร้านจากกลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์และการตลาด ร้านจากกลุ่มงานส่งเสริมเกษตรกรรม และจากสำนักงานเขตสำหรับประเภทผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายณตลาดสุขใจ อาทิเช่น อาหารสด อาหารแปรรูป จำหน่าย ขนมหวาน อาหารกล่อง ปลาบูดูทรงเครื่อง ปลาแดดเดียว กล้วยตาก ทองม้วน ประเภทเครื่องดื่ม จำหน่ายนมแพะ นมแพะพาสเจอร์ไรส์ น้ำสมุนไพร ชา กาแฟ สินค้าอุปโภคบริโภค จำหน่ายผลิตภัณฑ์ แชมพู ครีมนวดผมสมุนไพร สบู่นมแพะ สบู่สมุนไพร ประเภทไม้ประดับและปุ๋ย จำหน่ายต้นไม้มงคล แคคตัส วัสดุปลูกพืช ต้นไม้และปุ๋ยมูลไส้เดือน ประเภทพืชผักสวนครัว จำหน่ายกล้วย ไข่ ผักปลอดสารพิษ ผักอินทรีย์ ประเภทปศุสัตว์จำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ พันธุ์ปลาสวยงาม ทางตลาดสุขใจยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปและฝึกอาชีพฟรี หลายหลักสูตร จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร อาทิเช่น ฝึกอาชีพงานประดิษฐ์ฟรี สอนทำเดคูพาด เพ้นแก้ว ร้อยลูกปัด เป็นต้น เชิญรับบริการฟรีจากโรงเรียนฝึกอาชีพ เช่น ดูดวง นวดผ่อนคลาย ตลาดสุขใจถนนคนเดิน เขตทุ่งครุ ณ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร อาทรสังขวัฒนะ เปิดบริการทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา